สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิริวรรณ เจียมโอฬารพงษ์ชื่อเล่นชื่อข้าวนะคะ กำลังจะจบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร คณะวิทยาการจัดการสาขาทรัพยากรมนุษย์ค่ะ ภูมิลำเนาบ้านเกิดของข้าวเนี่ยเกิดและโตที่กรุงเทพค่ะ อาชีพในฝันของข้าวนะคะ ข้าวอยากเป็นนักทรัพยากรมนุษย์ค่ะ กิจกรรมยามว่างของข้าวนะคะ คือการที่ได้อ่านหนังสือแล้วก็ดูภาพยนตร์ค่ะ แต่การที่อ่านหนังสือกับดูภาพยนตร์ของข้าวเนี่ย ข้าวจะชอบเป็นแนวเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวน หรือไม่ก็เป็นแนวไซไฟค่ะ เพราะข้าวอะชอบเรื่องที่มันเป็นเกี่ยวกับการลึกลับลึกลับ แล้วก็ข้าวอะชอบเกี่ยวกับแนวทันสมัยด้วย ข้าวก็เลยชอบสองแนวนี้เป็นอย่างมากค่ะ จุดแข็งของข้าวนะคะ ข้าวเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ข้าวเนี่ยก็ยังสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และข้าวเนี่ยก็ยังเป็นคนที่ชอบรับฟังค่ะ ข้าวจึงชอบรับฟังความเห็นของเพื่อนร่วมทีม และนำมาประกอบกันให้กลายเป็นทางทิศทางเดียวกันได้ค่ะ และข้าวเนี่ยก็ยังสนุกและชอบงานที่ท้าทายมากเลยนะคะ เพราะข้าวเนี่ยชอบที่จะแก้ปัญหาในงานนั้นๆ และสุดท้ายนะคะ ข้าวเนี่ยสามารถทำงานที่รับมอบหมายเนี่ยให้เสร็จทันเวลาค่ะ และงานงานนั้นเนี่ยจะต้องมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีมากที่สุดเลยนะคะ นักทรัพยากรมนุษย์เป็นอาชีพในฝันของข้าวค่ะ ข้าวอยากทำมันออกมาให้ดีมากที่สุด ข้าวภูมิใจที่ได้เรียน ข้าวอยากที่จะทำงานในตำแหน่งนี้ เพื่อให้ครอบครัวของข้าวได้ภูมิใจว่าอาชีพที่ข้าวฝันไว้ได้กลายเป็นจริงค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้าวอยากเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทที่จะทำงานที่ได้รับมอบหมายเนี่ยให้มีประสิทธิภาพ และส่งผลให้มีประสิทธิผลที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อตอบสนองต่อเป้าหมายของบริษัทให้ได้มากที่สุด ข้าวจะเรียนรู้และปรับตัวให้สอดคล้องกับพี่พนักงาน และร่วมมือกันทำงานได้อย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ